สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงหนังเทพเจ้าสายฟ้า อย่าง Thor Love and Thunder กันดีกว่านะครับ หนังเรื่องนี้เองเนี่ยเอาจริงๆนะตอนที่เราเห็นโครงเรื่องราวของมันเนี่ยเราแบบอือหืออยากดูมากๆถูกไหมนั่นก็คือเรื่องราวของ Gorr the God Butcher นั่นเองครับผู้สังหารผู้ล่าเทพเจ้า ซึ่งในหนังเองอ่ะมันก็ทำออกมาเป็นกอจริงๆนั่นแหละ แต่ทว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะชอบมันหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบมันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นหนังที่ทำออกมาแนวจริงจังอะไร กลายเป็นหนังตลกไปซะงั้นนะครับ และท่านผู้ชม Gorr the God Butcher เนี่ยเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่สนุกที่สุดในโลกของ comic เลยนะ เป็นแบบ one of the best of all time เลยอะคือเป็นหนึ่งในเรื่องที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยนะครับผม และกอเนี่ยก็เป็นวายร้ายที่แบบน่าศรัทธามากๆด้วยอ่ะ คือเขาไม่ได้ทำอะไรโดยไม่มีเหตุผลนะ แล้วเขาก็ดูน่าเกรงขาม ดูโหดมากๆ พลังของกอเนี่ยเนโครซอสอะสามารถปกคลุมดวงอาทิตย์ทั้งดวงได้เลย และตัวของ Thor คนเดียวเนี่ยไม่มีทางที่จะชนะตัวของกอได้เลยครับ เป็น comic ระดับตำนานเลยก็ไม่ผิดนะ แต่พอมันเอามาทำในหนังอ่ะมันกลายเป็นตลกอ่ะ แล้วกอเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นด้วยถูกไหมมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยผิดหวังเป็นอย่างมากนะครับเฮ้ยพูดแล้วก็เซ็งนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวดีกัน ข่าวดีนี้ก็คือเราจะได้เห็นต่อภาค ห้า อย่างแน่นอนนะครับผม แล้วต่อภาค ห้า เองเนี่ยก็จะเป็นหนังที่เน้นไปในแนวจริงจังและไม่ใช่มาตลกโปกฮาเหมือนภาค สี่ แล้วนะครับผมอาจจะมีการใส่อารมณ์ขันเข้ามาได้เหมือนกับภาค สาม อะไรแบบนี้นะครับผมแต่ก็มันก็จะเน้นแบบจริงจังไปเลย ไม่ได้มาแบบว่าจะเอาขำๆเอาฮาๆแล้วโทนของหนังเองเนี่ยก็จะมืดมนลงด้วยนะก็จะ dark หน่อยอะไรแบบนี้นะครับและล่าสุดนี้เองเนี่ยตัวของ Chris Hemsworth ผู้ที่รับบทเป็นเทพเจ้าสายฟ้านั้น ก็ได้ยืนยันแล้วเลยครับว่าเขานั้นน่าจะกลับมาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบทสัมภาษณ์ที่เขาให้สัมภาษณ์กับ Vanity Fair ว่าตัวของเขานั้นอยากจะกลับมาแสดงเป็นตัวของ Thor เนี่ยอีกอย่างน้อยหนึ่งครั้งนั่นเองครับนั่นแปลว่าในหนัง Thor ภาค ห้า น่าจะมาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็บอกว่าอย่างน้อยหนึ่งครั้งเนี่ยแปลว่ามันอาจจะมีมากกว่านั้นและมากกว่านั้นเนี่ยจะเป็นอะไรครับนั่นก็คือการมาในหนังเรื่องอื่นๆอย่าง Avengers ภาค หก นั่นเองนะครับผมก็คิดว่า Avengers ภาค หก เนี่ยตัวของเขาก็ต้องกลับมาอย่างแน่นอนแหละเผลอๆกลับมาตั้งแต่ภาค ห้า นะครับตรงนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูกันโดยจากบทสัมภาษณ์เนี่ยตัวของเขาได้บอกว่าตัวของเขาอ่ะรู้สึกผิดอ่ะรู้สึกติดหนี้คนดูเหลือเกินจากผลงานการแสดงของตัวเองใน Love and Thunder นะครับหรือแปลง่ายๆก็คือละอายใจกับสิ่งที่ตัวเองแสดงออกไปอ่ะเขาได้บอกว่าตัวของผมเนี่ยทำให้ตัวเองอ่ะหลงทางมากเกินไปกับการแสดงที่มันแบบหลุดออกไปหน่อยแปลกออกไปหน่อยแล้วก็บวกกับความด้นสดเข้าไปด้วย มันทำให้เหมือนการแสดงของผมเนี่ยเป็นการล้อตัวของผมเองเลย ผมไม่คิดว่าผมแสดงเรื่อง Thor Love and Thunder เนี่ยออกมาได้ดีเลยนะครับ ตัวของเขาเนี่ยเหมือนอยากจะแก้ตัวจากความผิดที่เขาได้ก่อมาจากการที่แสดงออกมาใน Love and Thunder แล้วเน้นตลกมากเกินไป ก็แปลว่าเราจะได้เห็นตัวของเขากลับมารับบทเป็นเทพเจ้าสายฟ้าอย่างแน่นอน และในเรื่องของ Thor ภาค ห้า เองเนี่ยเราก็รู้เรื่องราวคร่าวๆมาแล้วจากตอนจบของภาค สี่ นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวหลังจากที่พวกของ Thor เองเนี่ยบุกไปยัง Omnipotent City แล้วไปขโมยสายฟ้าของซุสมานะครับ แล้วก็โจมตีซุสไปด้วยถูกไหม ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เหล่าเทพที่เป็นเทพทุกศาสนาเลยนะ โกรธแค้นตัวของ Thor นะครับ และตัวของซุสเองเนี่ยก็ต้องการจะตามล่าเทพเจ้าสายฟ้า โดยการส่งเฮอร์คิวลิสมา ในเรื่องเองเนี่ยก็จะมีเฮอร์คิวลิสนั้นมาเป็นตัวร้ายในช่วงแรกนะครับ แต่สู้ไปสู้มาเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวร้ายที่ร้ายยิ่งกว่านั้นเนี่ยปรากฏตัวออกมาครับแล้วเดี๋ยวตัวของ Thor และเฮอร์คิวลิสเนี่ยจากเป็นศัตรูกันนะ ก็จะต้องมาดีกันนั่นเอง หลายๆคนอาจจะเดาว่าเป็นอามาสุมิกะโบชิหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน มันก็จะตรงกับเหตุการณ์ใน อีเวนต์ Chaos War นั่นเองนะครับผมที่ตัวของอามาสุมิกะโบชินั้น เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล เป็นหนึ่งในเหมือนร่างอวตาร เป็นหนึ่งใน aspect ของ Oblivion นั่นเอง ตรงนี้เองอ่ะ Oblivion อ่ะเป็นแบบพวกแก๊งสี่ความเป็นไปของจักรวาลตรงนี้เองอ่ะถ้าเรามองไปครับผมในหนัง Thor Love and Thunder หนึ่งในตัวละครนั้นก็ปรากฏออกมาก่อนอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวของ Eternity นั่นเอง มันจะมี สี่ ตัวประกอบไปด้วย หนึ่ง Eternity สอง Infinity สอง คนนี้จะเป็นฝั่งเดียวกันก็คือเป็นฝั่งของสิ่งมีชีวิต ในขณะเดียวกันจะมีอีก สอง ตัวนะครับผมนั่นก็คือ Oblivion คือความว่างเปล่า แล้วก็ Death ซึ่งเป็นความตาย ก็จะอยู่ขั้วตรงข้ามกันนะครับผมเป็นเหมือนความสมดุลของจักรวาลนั่นเองครับคราวนี้เราได้เห็น Eternity ไปแล้วใน Thor Love and Thunder เราอาจจะได้เห็น Oblivion เนี่ยปรากฏตัวออกมาในฐานะของ Chaos King หรือว่าเทพแห่งความชั่วร้ายของญี่ปุ่นอย่างอามาสุมิกะโบชิจากเรื่องราวต่อภาค ห้า ที่เรายังไม่รู้ชื่อภาคครับ แต่ตัวของอามาสุมิกะโบชิเองเนี่ยก็ได้มี cameo ไปแล้วด้วยนะครับผมใน Thor Love and Thunder ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันแหละว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในเรื่องราวของ Thor ภาค ห้า เองเนี่ยนะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือน้องเลิฟนั่นเองนะครับผมลูกสาวของกอที่ตัวของกอเนี่ยได้อธิษฐานขอต่อ Eternity ให้คืนชีพลูกสาวของตัวเองกลับมา และ Eternity เนี่ยก็ทำให้สำเร็จผลจริงๆนะครับผมตัวของน้องเลิฟเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของความรักของกอถูกไหมแล้วก็น่าจะมีพลัง cosmic ด้วยนะครับผมคือมีพลังมีแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าระดับ cosmic หรือเปล่านะครับเพราะว่าในตอนจบของ Thor Love and Thunder เราก็ได้เห็นแล้วว่าเลิฟเนี่ยดูจะมีพลังเยอะมากด้วยซ้ำแต่ยังไม่รู้ว่าเยอะขนาดไหนทำให้หลายๆคนเนี่ยตีความกันไปว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น aspect of love ของจักรวาลเลยนะครับนั่นก็คือเป็นความรักของจักรวาลที่รวมกันมาจนกลายเป็นตัวตนเป็นมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตจิตใจขึ้นมาครับจะเรียกว่ามนุษย์ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาก็แล้วกันเนาะตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครที่ได้สานต่อไปใน MCU ต่อไปด้วยนะครับผมเราอาจจะได้เห็นพวก Cosmic Being มากขึ้นนั่นเองครับและก่อนจะจากไปเนี่ยเราก็มาพูดถึงเกร็ดของ Hercules สักหน่อยละกันนะครับผมไหนๆก็กลับมามีไฟทำ Comic World แล้วก็อยากจะแบบเล่าสิ่งที่มันเก็บเอาไว้มานานเนี่ยออกไปให้จัดเต็มเลยนะครับอันนี้ก็ทวนความจำให้กันหน่อยละกันนะครับผมว่า Hercules เนี่ย มีพลังอะไรบ้างเฮอร์คิวลิสแข็งแกร่งขนาดไหนเฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นบุตรแห่งซุสนั่นเองนะครับผมเป็นเทพกรีกนะครับซึ่งตัวของ Thor เนี่ยก็เป็นบุตรแห่งโอดิน ซึ่งเราจะเห็นว่าโอดินเนี่ยเปรียบเสมือนแบบเอเลี่ยนในจักรวาลมาเวลนะครับผมตัวของซุสเองเนี่ยเป็นเทพนะครับแต่เขาไม่ได้มาจากต่างดาวนะ คือมันอยู่อีกมิติหนึ่งแทนนะครับ คืออย่างแบบแอสการ์ดเนี่ยเป็นเหมือนดาวในอวกาศ แต่ทางฝั่งของโอลิมปัสเนี่ยจะเป็นเหมือนอีกมิติหนึ่งไปแทนนะ แล้วก็ทางฝั่งของตัวของเฮอร์คิวลิสกับ Thor เนี่ยใครแข็งแกร่งกว่ากันนะครับผม อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพลังเนี่ยสูสีกันมากๆครับ แต่ตัวของ Thor เนี่ยอาจจะมีความสามารถที่หลากหลายกว่า นั่นก็คือสามารถแบบบินก็ได้ถูกไหมยิงสายฟ้าก็ได้ จะแบบมีพละกำลังก็มีนะครับผมก็คือมีพลังหลากหลายอะแต่ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยเฮอร์คิวลิสเนี่ยนะครับผมไม่ได้มีพลังหลากหลายเท่าไหร่ครับมีพลังอย่างเดียวนะครับผมนั่นก็คือความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ของเขานะครับแต่ทว่าฟังดูแล้วเนี่ยตัวของ Thor จะดูแบบโหดกว่าถูกไหมแล้วก็หากเราดูกันในความแข็งแกร่งอะที่มันปรากฏออกมาในหนังอะตัวของ Thor นี่คือแบบ max ละแบบเวลตันแล้วอะของแบบฮีโร่เนี่ยมึงแบบโหดจัดอะถูกไหมแบบอเวนเจอร์ทั้งทีมมารวมกันความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะยังสู้ Thor ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้เอาเดอะฮักมาด้วยนะครับผมถ้าแบบ Thor เดี่ยวๆคนเดียวเนี่ยแม่งโหดจัดจริงๆแต่ทว่านะครับผมเฮอร์คิวลิสครับถึงแม้ว่ามีพลังเนี่ยไม่ต้องเยอะครับขอมีอันเดียวก็พอ แต่พละกำลังของเฮอร์คิวลิสเนี่ยมีมากกว่า Thor นั่นเองนะครับผมคือโหดจัดนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะมันไม่ได้แบบต้องเป็นแบบนี้เสมอไปเพราะว่าใน comic อย่างที่ทุกคนรู้พลังของแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็ดิ้นได้ครับเดี๋ยวอีเวนต์นี้ไอตัวนี้เก่งกว่าเดี๋ยวอีเวนต์นี้อีกตัวเก่งกว่ามันสลับกันได้นะครับผมและถ้าหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหใน comic พี่แต่ Thor ร่างโหดสุดอะมันโหดมากเลยนะระดับแบบทำลายจักรวาลได้เลย เฮอร์คิวลิสก็ทำได้เหมือนกันครับเฮอร์คิวลิสร่างแบบเทพโคตรๆของเฮอร์คิวลิสอะพลังแม่งโคตรเวอร์ตัวแม่งใหญ่เท่าโลกอะทุกคนคือแม่งโหดจัดเลยครับผมแล้วก็ใบ้ให้ว่าถ้าหนังเนี้ยมันเป็น Thor ภาคห้าก็จริงครับแต่ถ้ามันเอาเรื่องราว Chaos War มาเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นพระเอกตัวจริงก็ได้ครับเพราะว่าในเหตุการณ์ Chaos War เนี่ยเฮอร์คิวลิสเป็นพระเอกตัวจริงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะแบ่งบทอะไรยังไงนะและนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดของ Thor ภาคห้านั่นเองที่ตัวของ Chris Hemsworth นั้นน่าจะกลับมารับบทอย่างแน่นอนจากการที่เขาบอกว่าเขาละอายใจเนี่ยรู้สึกแบบ แย่มากๆเลยรู้สึกติดหนี้กับคนดูเลยกับการที่เขาแสดงหนังแบบฮาไปหน่อยในหนัง Love and Thunder นั่นเองนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ